สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮาสิพาไปเซอร์ไพรส์เมีย ไปเซอร์ไพรส์เมีย มีรางวัลให้เมีย เมียบอกว่าถ่ายคลิปมาโดนแล้ว อยากได้รางวัล เพิ่นว่า มื้อนี้ได้โอกาสพอดีเลย สิมี อันนี้ ของรางวัลนี่อยู่ในกล่องนี่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวเฮาจะไปเซอร์ไพรส์กัน เพราะว่าตอนนี้เมียกำลังไปเอาเฟียง เมียกำลังสิไปเอาเฟียงให้งัว ไปเฮา เดี๋ยวเฮาไปหาเมีย เบิ่งว่ามันสิดีใจส่ำใดเด้อพี่น้อง เฮ็ดคลิปมาตั้งโดนว่าอยากได้รางวัล เดี๋ยวมื้อนี้เฮามีของขวัญอยู่ในนี้ แต่บ่บอกว่าเป็นหยัง อ่ะ ไปพี่น้อง บาน เฮ็ดหยังเอานี่
เอาเฟียงไปให้งัว
ฮะ
สิเอาเฟียงไปให้งัว
เอาเฟียงไปให้งัว
แม่น
โอ้ เห็นจ่มว่าอยากได้รางวัล
เออ
เลยว่าสิมีแนวมาเซอร์ไพรส์
มีหยัง
ฮะ
มีหยัง
มีแนวมาเซอร์ไพรส์แล้วเนาะ
มาเซอร์ไพรส์ รางวัลอีหยัง
เอ้า ก็เห็นจ่มว่าเฮ็ดแต่คลิปหลาย บ่เห็นว่ามีรางวัลอีหยังนำเขา บ่ได้หยังนำเขา
ก็บ่ได้จักเทื่ออีหลี
เออ คันบ่ได้ก็
เออ บ่ได้จ่ม ก็แค่เว้าเผินๆ ไปซื่อๆ ว่าเฮ็ดมาตั้งบักโดนแล้วบ่ได้อีหยังจักอย่าง แค่นั้นซื่อ
ก็เลยมีรางวัลมาให้
ๆ รางวัลอีหยัง
มีแล้ว
เป็นอีหยัง
บ่แม่นโทรศัพท์เด้
เอ้า บ่แม่นไอโฟนเด้อ
บ่ ไอโฟน
มันก็เป็นกล้องไอโฟนเนาะ
ไอโฟนก็ซื้อให้แล้ว
เออ ไอโฟน แต่ว่า ให้แล้ว ข้อยก็ว่าคือสิซื้อให้ข้อยดูแท้
แต่ว่านี่สิเป็นรางวัลเล็กๆ น้อยๆ เพื่อเป็นกำลังใจ เออ กำลังใจหาเทื่อได้เฮ็ดสู้ต่อ
เออ นี่หยังวะ
อยากได้บ่
อยากได้แล้วเนาะ คือนั่นให้เลยนะเนี่ย
โอ้ ดีก็ได้ บ่ต้องให้ก็ได้
บ่ได้ให้ แค่คู่แค่น้อยหน่อยเดียว
ฮะ
คู่หน่อยหนึ่ง
คู่หน่อยหนึ่ง
เออ
เอาจั่งซี้ หันหลังไป ปิดตานำ
ปิดตา
ปิดตานำ เบิ่งเด้อพี่น้อง อันนี้เป็นของขวัญเล็กๆ น้อยๆ ให้น้องแนนเนาะ เฮ็ดคลิปมาตั้งโดน บ่ได้อิหยังนำเขา เบิ่ง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง แถมแถมแถม โอ้ เหี้ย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  เอาจั่งซี้ เดี๋ยวเปิดให้พี่น้องเบิ่งนะ เปิดให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้คือเป็นรางวัลเล็กๆ น้อย
ๆ เอาก็สิโดนได้แล้วเนี่ย
เอาจมแล้ว เดี๋ยวฝ่าจมหลาย เอาเปิดเอา อ่ะ หันมา
ลืมตาก่อน
ดีใจกระโดดเลยนะ เบิ่ง เบิ่ง เอาใส่ก่อน เออ เปิด พี่เปิดให้พี่น้องเบิ่งนำ ว่ามีหยังแหน่
แล้วอิหยังมาให้เฮา พี่น้องเบิ่งซอยกัน อู้
เอา เอา โอ้ย โอ้ย เหี่ยบ่แล้ว
ดีใจหลาย ดีใจหลาย
โอ้ย สะเบิดแล้ว
สิได้ใส่บ่น้อบัดนี้เนี่ยกู
เป็นจั่งใด
เอ้ย
เออ อันนี้
ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลาย
เออ นี่เป็นกำลังใจ กำลังใจให้
หลายอยู่พุ้น
ให้ได้ถ่ายคลิป โอ้
โอ้ย เสียงหลายเดียว
เจ็บ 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 มาเฮ็ดซะคักซะเนี่ย
โอ้ มันกะเต้นบ่กี่บาทหนึ่งเด้ โทษที โทษที ดีใจเกินไป เอาเมี้ยนได้ไหมอ้าย
เดี๋ยว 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 โอ้ย สิเต้นคักเต้นโพเนาะ
<laughs> ดีใจลืมโต ลืมโต ดีใจหลาย ฮะ อ่ะ เบิดแล้วบัดที่นี่
อ่ะ มา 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 อันนี้ให้เป็นที่ว่าค่าเฮ็ดงานเนาะ
เออ
ค่าถ่ายคลิป
เออ
บัดนี้อยากซื้อหยังก็ซื้อ
เออ ให้ข้อยใส่จ้ะ
เออ แม่น
แสดงว่าใส่ได้เบิดนี่เนาะ
แม่น ให้ อยากซื้อหยังก็ซื้อ อยากได้หยังก็ซื้อเอา
โอเค
เออ ก็
ป๊าด มันหลายปานนี้ยังได้ใส่เบิดล่ะ
เออ นั่นล่ะ ให้ใส่ ให้ไปซื้อเอา อยากได้หยัง ก็ให้เป็นกำลังใจให้ได้หมั่นเฮ็ดคลิปกว่านี้
เอาแต่
เออ เอา
ขอบคุณหลายๆ ค่ะ
เอา หอมแก้มทีหนึ่ง <laughs> อ่ะ จบแล้ว ก่อนอื่นก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง
ขอบคุณหลายๆ นะคะ
ที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดเป็นกำลังใจ
ให้ช่องเฮามาโดยตลอดเนาะค่ะ
ให้ช่องน้องแนน เออ มื้อนี้ก็บ่มีหยังให้น้องแนน ก็นี่ล่ะ ก็เป็นรางวัลเล็กๆ น้อยๆ เออ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่เบิ่ง ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีครับ